เออข้าวหอมมากอ่ะ
ลีน
นั่นเด้งอื้อหือ
อืมนุ่มมากหอมมาก
อร่อยมาก
อร่อยมากเลยประทับใจสุดๆเมนูนี้มาเนี่ยต้องสั่งสมการรอคอยจริง
สวัสดีครับ คุณอยู่กับ Eat Around with Bryan นะครับ แล้วก็อยู่กับแขกรับเชิญ งานดีงานละเอียดพรีเมียมท่านนี้นะฮะ
สวัสดีครับ
นี่ไหว้สวยด้วยนะครับแนะนำตัวอีกทีครับ
ชื่อไทยครับ
น่าพี่ไทยนะ ใครยังจำได้เนาะเราเคยนำพี่ไทยมาแถวอารีมากินครัวโอวีไปละ แล้วจนเวลาห่างหายกันไปด้วยความบังเอิญ ฉันไปเห็นรีวิวร้านนี้จากพี่กันพรุ่งนี้ค่อยลดเว้ย แล้วพอดูแผนที่ปุ๊บก็คือว่าเดินจากครัวโอวีประมาณหนึ่งร้อยเมตร
ไกลมาก
ไม่ถึงด้วยห้าสิบเมตร
ใช่ เออ
นะฮะร้านนี้พี่กันแนะนำสุดเฮ้ยแบบ อยากจะมาลองมันเป็นอาหาร comfort food ที่ทุกคนรู้จักดีแต่ช่วงนี้มันอยู่มันเป็นกระแสขึ้นมาเยอะเลยเนาะ
ข้าวมันไก่
เออข้าวมันไก่แต่ทีเนี้ยวันนี้ข้าวมันไก่ที่เราพาไทยมาเนี่ยมันต้องไม่ธรรมดานิดนึงป่ะ มันคือข้าวมันไก่เบตง
ใช่ไหม เออมันคืออะไรข้าวมันไก่เบตง
คือต้องบอกก่อนว่าข้าวมันไก่เบตงเกิดจากว่ามันเกิดจากไก่พันธุ์เบตงเป็นพันธุ์เฉพาะของเขาซึ่ง
อ๋อ
ซึ่งไก่เบตงอ่ะเขาจะมีความเฉพาะที่มันจะ ตัวมันจะเล็กกว่าไก่แบบไก่พันธุ์แล้วมันก็จะมีความแบบเนื้อมันจะมีความแน่นหนึบกว่า เขาว่ากันอย่างนี้ ซึ่งเนี่ยเคยปีนไก่เบตงหนึ่งที่ประมาณน่าจะ สามสิบ ปีที่แล้ว ซึ่งจำไม่ได้เลยว่าเป็นยังไงเหมือนกัน แต่วันนี้ข้าวมันไก่เบตงมีมากมายแต่ร้านเนี้ยอยู่ตรงอารีซึ่งเป็นถิ่นที่ไทยน่าจะคุ้นเคยดี
ครับ
ก็เลยชวนไทยมากินที่นี่ฮะร้านนี้อาจจะออกเสียงยากหนึ่งเนาะร้านชื่อว่าข้าวมันไก่เบตงจางเจียหยี อาจจะออกเสียงยากนิดนึงนะครับร้านอยู่ตรงแบบอารีซอยสี่นะครับฝั่งเหนือถ้าจะไม่ผิดเนาะอารีซอยสี่ฝั่งเหนือซึ่งก็
ใช่
จอดรถนะฮะก็คือหลังร้านนะฮะมีที่จอดมีลานจอดรถชั่วโมงละยี่สิบบาทซึ่งเป็นที่จอดเดียวกับที่เรามาครัวโอวีกันนั่นเองนะฮะ ก็ เปิดรายการปุ๊บเขาเสิร์ฟมาอย่างรวดเร็วมากนั่นคือข้าวมันไก่เบตงนะเราก็เลยสั่งไปแบบจานเล็กไซส์ S สามร้อยหกสิบนะครับแล้วก็มีข้าวมันแล้วเมื่อกี้เห็นตับมันน่าโดนมาก
น่ากินมาก
อีกสองอย่างที่อยากให้ไทยลองก็คือผัดหมี่เบตงซอส เอ็กซ์ โอ
อืมไม่เคยกินเลยนะเดาเดารสชาติไม่ออก
คือโอเคล่ะคือถ้าเป็นต้นตำรับอะก็เป็นผัดหมี่เบตงทั่วไปแต่คนรุ่นใหม่อย่างเราอาจจะอยากกิน
เออ
เอ็กซ์ โอ ที่มีรสชาติแต่จุดเด่นคือหมี่เบตงอ่ะมันคือเส้นบะหมี่ที่ทำกันในเบตง
อ่า อืม
มันก็จะไม่ได้เหมือนกับบะหมี่เป๊าะบะหมี่ที่เรากินทั่วๆไปอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวจะมาลองดูแล้วก็ ผัดผักน้ำซึ่งผักน้ำคือมันคือเป็น watercress สายพันธุ์ที่อยู่แถวเบตง น้องนักวิทยาศาสตร์เราบอกสายพันธุ์มันก็จะมีความแบบตื่นเต้นนิดนึง
เออ
ถึงแม้จะไม่ได้ส่องกล้องจุลทรรศน์ดูแต่ก็ตื่นเต้นในการจะหลักดู
มันจะรสชาติเป็นยังไงนะต้องลอง
เออคนนี้ก็ไม่ได้กินนานละเดี๋ยวอาหารมาครบแล้วเราจะมาชิมกันอีกสักครู่ครับ
เออ
อาหารเราก็มาครบแล้วนะครับ
เต็มโต๊ะเลยน่ากินมาก
เห็นแล้วก็คือแบบ เริ่มแรกก่อนเนาะ เริ่มจากตัวข้าวมันก่อนอะปกติไม่ค่อยเห็นข้าวมันสีนี้แต่ถึงขั้นน้ำตาลเลยเนี่ย มันจะยังไง แต่เท่าที่สังเกตด้วยตา มันเหมือนจะมีฝอยของแบบพวก พืชผักสมุนไพรบางอย่าง อาจจะเป็นตระกูลตะไคร้อะไรอย่างนี้หรือเปล่าไม่แน่ใจนะ
อืม อืมหรือว่าเป็นแค่ขิงเนี้ย
มีฝอยๆปะ ขิงเออ อ่ะชิมข้าวก่อน
หอมขิงมาก
เออข้าวหอมมากอ่ะ เดี๋ยวไปชิมข้าวก่อน เริ่มแรกก่อนนะ
อืม
อืม เป็นไงครับข้าวมัน
อ่ะ ข้าวมันดีถ้ามันถูกต้อง
คือรู้สึกว่ามีความนุ่มแต่ว่าหนึบ แล้วก็ มันจะค่อนข้างมี รสชาติที่เข้มกว่าข้าวมันหลายเจ้า
มีความเค็มอยู่แล้วอยู่ในตัวแล้ว
เออ เนาะ พอถึงข้าวมันแล้ว เรามาที่ไก่กันบ้าง อ่ะพี่ไทยชิมไก่ล้วนๆก่อน หนังเขาจะบางมากอะไก่เบตงอะลองชิมนะครับ
เป็นไก่ที่ลีน
อืม จริง รู้สึกว่าลีนเพราะว่า เนื้อมันค่อนข้างแน่น แล้วหนังก็คือแบบ เด้ง หนังอะเด้งแบบกัดกินปุ๊บมันจะมีความเด้งเลยอะสำหรับหนังอะ นี่เดี๋ยวพี่ไทยลองชิม
เดี๋ยวชิมกับข้าว
แบบครบองค์ประกอบนะ มาฉันก็เอาบ้างพอพี่ไทยทำฉันก็จะทำบ้าง
ครับ
นี่ พี่ไทยเขาครบองค์ฉันก็ครบองค์บ้างจ้ะ เดี๋ยวลองน้ำจิ้มเลยดูว่า
อ่า
อ่ะมันก็จะมีแบบ อันเนี้ยก็เดี๋ยวนะให้ดูนะ อันนี้เป็นของเบตงอ่ะมันเหมือนอารมณ์แบบ คล้ายๆต้นหอมผัดน้ำมันอ่ะ เออกินแกล้มแต่ว่า ตัวที่น่าจะคุ้นเคยเราที่สุดก็น่าจะเป็นตัวนี้ก็คือเต้าเจี้ยวใดๆอ่ะชิมน้ำจิ้มเต้าเจี้ยว
เดี๋ยวตักตักมาชิม
ได้ครับ ชิมแบบน้ำจิ้มเพียวๆอย่างนี้นะ อยากรู้รส
น้ำจิ้มเขาทำข้นมากเลยนะ
อืม
อันนี้ต้นหอม อ่ากระเทียมใช่
กระเทียมน้ำมัน โอ้โหชิมชิมเต้าเจี้ยวแล้ว texture ข้นแล้วก็มีความเผ็ดนำนิดนึง
แล้วเขามีน้ำจิ้มอีกอันนึงมาให้ด้วยเนี่ยเหมือนซีฟู้ดหรือเปล่า
อารมณ์ซีฟู้ดอ่ะเออ ว่าแล้วก็
มันจะข้น
ฉันขออนุญาตเอาไก่มาลองกับเต้าเจี้ยวซิ ว่าเป็นยังไงพี่ไทยเขาแบบมีแบบ ถ้วยจิ้มแยกเนาะฉันก็คือรับบทแบบบ้านๆนะฉันก็ราดลงไปเลยนะ นี่ ราดแล้วนะจ๊ะ
ๆอืม ดีดีเผ็ดแบบรสชาติครบ
มันเผ็ดนำนิดนึง แล้ว มันไม่ได้เค็มเกินด้วยนะแต่มีความเข้มข้นรสชาติอ่ะ อืม
ไก่มาจิ้มน้ำจิ้มอะเนาะคือมันไม่เหมาะกับการเอาแบบราดเหมือนเหมือนเรากินข้าวมันไก่ที่แบบ
เต้าเจี้ยวเนาะ อ่าแบบราดชุ่มๆเยอะๆอะไรเงี้ยเนาะเพราะว่าเขาทำรสข้าวก็มีรสชาติเยอะอยู่แล้วอะไรเงี้ย
ราด ใช่
นี่เรายังไม่ได้ move on จากไก่นะเรายังวนอยู่กับไก่เนาะ
จริงๆไฮไลท์ร้านนี้ที่ดูน่ากินมากคือตับ
อ่ะ คือเราสองคนน่ะครั้งที่แล้วไปโคโอวีก็หลงไหลตับพอเจอตับที่นี่เราก็ลืมไงฉันก็ถามไทยกินตับหรือเปล่าเราก็ลืมไปว่าครั้งที่แล้วเราก็กินตับมาแล้วเนาะ
อืม
ซึ่งปรากฏว่าอ่ะตับก็ตับมา ไทยฮะกินตับไหมฮะ นี่เธอดูเนี่ย texture มันแบบมันดูพอดีมากเลยไม่สุกเกินไปไม่แข็งเลยอะ เดี๋ยวขออนุญาตแบ่งชิมเป็นสองส่วนนะส่วนหนึ่งคือ ขออนุญาตชิมแบบล้วนๆ อือหือ
อืมนุ่มมากหอมมาก
โอ้ต้มมันนุ่มกำลังดีมาก อีกนิดนึงคือเป็นตับบดแล้วอะ
ใช่ทำให้นึกถึงเหมือนกินตับบดเลย
เออคือแบบ
มันนุ่มมากแล้วก็หอมน้ำมันงาที่เขาเนี่ย
เออคือมันแบบ
ทำมา
เขาเรียกแบบตับเนื้อครีมเนาะ เนื้อครีมแล้วก็แบบรสชาติตับก็ค่อนข้างแบบชัดแต่ชัดแบบละมุนนะไม่ได้รู้สึกแบบคาวอะไรอย่างเงี้ยอ่ะ ฉันยึดน้ำจิ้มเต้าเจี้ยวจากไทยมาแล้วนะจะมีอยู่ของตัวเองคนเดียวเดี๋ยวลองใส่น้ำจิ้มเต้าเจี้ยวเป็นไงเนาะ อืม แต่เต้าเจี้ยวก็อร่อยดีแต่รู้สึกว่าถ้าเป็นฉันนะเต้าเจี้ยวใส่ไก่ดีกว่าตับ ถ้าใครชอบตับกินตับ
ตับมันรสชาติอยู่แล้วครับ
เออมันแบบ
กินเปล่าๆได้เลย
โอ้ตับอร่อยมาก
สมการรอคอยจริงๆเมนูนี้มาเลยต้องสั่ง ตับเนี่ย
นะ เดี๋ยวฉันเชื่อว่าไทยจะไม่ move on จากไก่และตับเราขออนุญาต move on ไปก่อนนะเพื่อความรวดเร็วเนาะผัดหมี่เบตงซอส เอ็กซ์ โอ คือจริงๆต้องบอกก่อนว่าปกติผัดหมี่เบตงแท้ๆเขาไม่ใส่ซอส
สองตัว
เอ็กซ์ โอ เนาะแต่ว่าความที่แบบ คุณเจ้าของร้านบอกว่าถ้าคนรุ่นๆนะนะเขาก็กินซอส เอ็กซ์ โอ กันเราก็คนรุ่นๆเนาะ
เดี๋ยวก็ต้องสั่งแบบใส่ซอส เอ็กซ์ โอ มันจะได้มีความแซ่บนิดนึง
เขาบอกถ้าแต่ แต่ถ้าเกิดรุ่นใหญ่ก็จะกินแบบผัดอย่างนี้เดี๋ยวอยากให้ไทยลองชิม พี่ก็จำไม่ได้ละสังเกตว่าตัวเส้นมันเป็นเส้นเบตงไง ประเด็นคือไฮไลท์อยู่ที่เส้นบะหมี่เบตงนี่แหละคือมันเส้นมาจากเบตงนะ มันเหมือนไม่ใช่เส้นแถวนี้เห็นไหมมันจะมีความแบบเหลี่ยมๆเนาะ
ใช่
อ่าพร้อมนะครับ
โอเคครับชิมแล้วนะครับ
ใครก็ชิมคำเล็กผู้ดีผู้ดีส่วนฉันเหรอจ๊ะ อืม
อืมอร่อยมากเลย มีความกุ้งแห้ง
เออ
รสชาติกลมกล่อม
อืม
เค็ม หวาน
อืม
อืม
คือฉันว่าเส้นอ่ะนุ่มดี
ครับ
ไม่ใช่ว่าเส้นนิ่มดี แล้ว เอ็ก โอ เขาคำแรกที่ขึ้นมานะคือกลิ่นกุ้งแห้งแบบวึบขึ้นมาเลยอ่ะ แต่รสมันไม่ได้แบบ เค็มเวอร์อะไรขนาดนั้นน่ะรู้สึกว่าแบบ รสมันแบบนวลๆอ่ะกำลังดีแล้วหอมกุ้งแห้งนี่เอามาอีกคำแล้วแบบ เฮ้ย
อ่ะเอากุ้งเลยนะครับ
ขอบคุณครับนี่กุ้ง
มี มีกุ้งแห้งแล้วก็ต้องลองกินกับกุ้งตัวใหญ่ๆที่เขาให้มา
มีกุ้งสองตัว
ว่าจะสดและหวานขนาดไหน
แต่แต่นี้เป็นคนแบบว่าสาย carb ไงเน้นกินเส้นไง <laughs> เลยจ้วงเส้นรัวๆมาก
นี่แล้วกินกุ้งนะครับ
อืม อืม กุ้งก็เนื้อแน่นนะ อืมแต่ว่า อะไรคือซอส เอ็ก โอ เขาเลิศ
เป็นอีกจานที่ อร่อย แล้วก็หาหากินยากรสชาติแบบนี้
ยัง
เนาะร้านอาหารจีนร้านอะไรอย่างงี้เขาก็ไม่ไม่ค่อยทำ
อาจจะทำ เอ็ก โอ คือ เอ็ก โอ มันเป็นแบบสูตรใครสูตรมันอะ
ใช่มันสุดใครสุดมันรสชาติแบบรสชาติเนี้ยเป็นรสชาติที่ เผ็ดจัดจ้านนิดๆไม่มีความเผ็ดนิดๆแต่ว่ารสชาติกลมกล่อม
อืม อ่ะสุดท้าย ตัดผักกันบ้างผักน้ำนะครับ watercress นะฮะของเบตงอุ้ยนี่ประมาณนี้
นี่ผักน้ำนะครับ
เป็นผักของเบตงนะฮะ ซึ่งเป็น seasonal ด้วยนะใครมาอาจจะมีหรือไม่มีก็ต้องลองสอบถามเขาก่อนเนาะ
โอเค
นี่
กินง่ายเหมือนคล้ายๆกับกินผักบุ้งนะแต่ว่านุ่มกว่า
เออ
กรอบแล้วก็นุ่ม
feel ผักบุ้งต้นเล็ก
ผักบุ้งเนี่ยมันจะมีความเหนียวเหนียวมีเส้นใยเยอะเนาะอันนี้จะแบบกินแล้วแบบ กินง่ายครับ
อืม
รสชาติไม่ขมด้วยเด็กๆกินได้ถ้าเด็กๆที่ไม่ชอบกินผัก
นี่นักวิทยาศาสตร์เนาะอธิบายนะว่าผักมีเส้นใย เป็นฉันเหรออ๋อก็เหมือน
ผักก็คือผัก
เออถูกผมผมไม่
ไงเผื่อเผื่อแบบผู้ชมสงสัยไงว่าหน้าตาเหมือนผัดผักบุ้งเลยอะไรอย่างเงี้ยผักน้ำมันเป็นยังไง
คือเอาจริงป้าบางมุมอ่ะก็ feel คล้ายกระเฉดปะ
เออคล้ายๆกระเฉดแต่กระเฉดมันจะมันจะเหนียวกว่านี้
เอออ่ะ
อันนี้จะ กินง่ายแบบ
อีกคำมา เนี่ยดูดิ feel ก็มีความ
ไม่ไม่ติดฟัน
มีความมีความกึ่งผักบุ้งกึ่งกระเฉดปะเห็นปะล่ะ
อืม ก้านมันตัวตัวลำต้นมันก้านมันใหญ่อะ
เออ
ก้านบางก้านนี่เหนียวอยู่นะ
อ่ะเดี๋ยวจุด
แต่ใบอะดี
เราจะจุดเหนียวเนาะอาหารก็มีอีกหลากหลายเมนูเนาะแต่ว่าเราสั่งมาเท่านี้พอ เอาง่ายๆเลยไทยดูจาก react แล้วเชื่อประทับจิตแน่นอนมือนี้
ประทับใจ
เลือกหนึ่งอย่างก็เลือกไม่ได้เอาจริง
แต่ถ้าจะให้ number one แบบประทับใจสุดๆคือตับ
ใช่ปะ
วันนี้แน่นอน
ถ้าใครเป็นสายตับอะต้องสั่งตับจริงๆตับเขาคือแบบเลิศอะไรอย่างเงี้ย คือเราว่าคือเราแบบไม่ใช่สายผักเนาะเราบอกก่อนนะใครอยากกินผักก็คือกินได้อยากให้ไทยลองมาเป็นผักท้องถิ่นเนาะแต่คือ
<laughs>
เอ็ก โอ เขาอะเกินคาดสำหรับเรา
อืม
ส่วนข้าวมันไก่เบตงเนี่ยข้าวมันก็คือจัดกว่าที่อื่น ความไก่เบตงเนาะไทยผู้รักษาสุขภาพจะรักไก่เบตงมากคือ
ลีน
เนื้อแน่นลีนมาก
ลีนมาก
คือถ้าใครชอบสายแบบเนื้ออกอ่ะจะชอบ เพราะไก่เบตงจะไม่ได้มีความแบบ ไขมันเยอะหรือจุยซี่แบบไก่ที่บางคนบางคนชอบอย่างฉันชอบน่องสะโพกอาจจะไม่ใช่อย่างนั้น แต่จุดเด่นเขาคือหนังเขาอะ
บาง
เด้ง
เด้ง
บางแต่เด้งแบบเหมือนเคี้ยวเหมือนเคี้ยวแบบ แมงกะพรุนน้ำมันงาหน่อยๆมันมีความแบบเด้งๆอย่างนั้นเลยหนังเขาอะ
เออเหมือนเคี้ยวแมงกะพรุน มันจะบางๆแล้วมันจะแบบหนึบ
มันจะหนึบหนึบกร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 ึบเลยอะตับนี่คือไทยยกให้ฉันก็เห็นด้วยว่าใครชอบกินตับที่เป็นแบบ เนื้อครีม ไม่ต้องใส่น้ำจิ้มอะไรเธอคือแบบ
ๆอร่อยด้วยตัวของมันเองครับ
เลิศมาก ส่วนเต้าเจี้ยวเขาก็จะค่อนข้างเข้มข้นมากจริงๆนะครับเนาะก็ใครสนใจมากันได้ที่จางเจียหยีข้าวมันไก่เบตงนะครับเวลาออกเสียงต้องแบบตั้งสมาธินิดนึงเพราะว่าออกเสียงยากหนึ่งเขาเปิดหน้าตั้งแต่น่าจะเช้าสิบโมงมั้งถ้าจำไม่ผิดแล้วก็ปิดประมาณแบบสามทุ่มเลยทีเดียวก็มากันได้ทั้งวันนะครับที่อารีแล้วก็เดินทางสะดวกด้วยนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณพี่ไทยมากนะครับ ที่แบบว่า
ขอบคุณมากครับ
มาร่วมโต๊ะกินข้าวมันไก่เบตงกัน แล้วก็ดีใจด้วยที่พี่ไทยเนี่ยชอบและปลาบปลื้มในสิ่งที่แนะนำวันนี้นะครับใครอยากให้พี่ไทยมาอีกก็คอมเมนต์กันมาเยอะแล้วก็ทิ้งวาร์ปพี่ไทยไว้ตรงนี้ด้วยนะครับเนาะสุดท้ายนี้ขอฝาก Eat Around with Bryan ทุกช่องทางนะครับ Facebook Fanpage ทุก Channel Instagram TikTok ครับ อี พี หน้า Bryan จะพาคุณไปกินอะไรที่ไหนอย่างไรกับใครฝากติดตามกันด้วยวันนี้ Bryan กับพี่ไทยขอลาไปก่อนสวัสดีคร
สวัสดีครับ
ับ